โอ้โหชาวราศีธนูได้ไพ่ ผู้เข้มแข็ง
อืมคนเก่ง
นะเพราะจะ คนเก่งเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องอดทนเข้มแข็งต่อสู้ฝ่าฟันนะคะคุณถือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถพอสมควรที่จะเขาเรียกว่ารับได้กับทุกๆสถานการณ์คุณจะมีความสามารถในการรับตั้งรับแล้วก็สู้ในหลายๆสถานการณ์ด้วยค้วามชาญฉลาดและก็จิตวิญญาณในตัวของคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูอาจจะต้องยอมเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุข
อืม โอ อืม อืม อืม
ถ้าเป็นอารมณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะได้มีงานใหญ่หรืออาจจะต้องเจองานที่ต้องพิสูจน์ความสามารถ
โอ้ สุดยอด
ใช่ที่ทำให้ชาวราศีธนูอาจจะเกิดความโดดเด่นแสดงออกถึงความ ความสามารถบางอย่างที่ทำให้คนอื่นสามารถยอมรับในตัวคุณได้
โอ้ได้ไปโชว์ความสามารถอืม
นะ ใช่ค่ะถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังแข่งขันต่อสู้
อืม
อดทนเพียรพยายามกับการอ่านหนังสือทำให้ผลการเรียนการสอบออกมาได้อย่าง
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าผลการเรียนออกมาดีเกิดจากความเพียรพยายามการต่อสู้ของคุณนั่นเอง
อื ม อ่าไม่ต้องกลัวมีคนช่วยอืม
ใช่ค่ะอ่าเดือนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ
<laughs> ช่วยเหลือ
ใช่ค่ะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเป็นช่วงเวลาที่ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน
อืม โอ้
นะถ้าเป็นเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเข้าอกเข้าใจกันปลอบประโลมกันอารมณ์ที่ต้องคอยเอาอกเอาใจอารมณ์ที่ต้องคอยอยู่เคียงข้างในความเข้มแข็งอยู่เคียงข้างในเวลาที่ผิดหวังชาวราศีธนูจะคอยอยู่เคียงข้างและคอยเขาเรียกว่าดูแลเอาใจใส่ได้เป็นอย่างดี
อ๋อมันเอาใจพโนพนอ่
ความอบอุ่นใช นะคะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ถือว่าชาวราศีธนูก็ยังคงมุ่งมั่นกับการทำงานและก็
อื ม
บริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้อย่างดีสำหรับชาวราศีธนูค่ะ
อืม โอเค